เพชรยนต์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแนนเช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะมาแนะนำ Honda CR-V คันนี้นะคะ ปี 2011 นะคะ สีขาวนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะคะ รุ่น S นะคะ ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับ CR-V คันนี้นะคะ บอกเลยว่าไฟหน้านะคะ ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะส่องสว่างมากๆเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบกรอบโครเมียม 2 ชั้นให้แบบนี้เลยนะคะ ตาสัญลักษณ์ Honda ตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกันชนนะคะ สีดำด้านแบบนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้อีกด้วยนะคะ มาในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 นิ้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกข้างในตัวอีกด้วยเลยแบบนี้ แล้วก็ ขอบประตูนะคะ เป็นกรอบโครเมียมนะคะ ทั้ง4บาน มือจับประตูนะคะ ทั้ง4บานนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ มีให้ทั้ง4บานเลยนะคะ น้องแนนพาดูด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ เห็นระยะไกลกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็พร้อมเสาสั้น มีคิ้วฝากระโปรงนะคะ ด้านหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ อุ๊ย ปิดก่อนนะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมันนะคะ ไม่ติดตั้งแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมดเลย นะคะ ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เลอะง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ารอบคันนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถกดปุ่มควบคุมได้เลยตรงนี้ แอร์นะคะ พับปรับได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ วิทยุนะคะ เป็นแบบ DVD นะคะ ขนาดหน้าจอ 7 นิ้ว เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับขี่ง่ายมากๆนะคะ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ อันนี้คือช่องเก็บของอเนกประสงค์เนาะ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สาย USB นะคะ ตรงนี้ ปิดก่อน ไม่พอนะคะ คอนโซลกลางนะคะ มีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้อีกนะคะ นี่เลื่อนไปอีกได้เลยนะคะ แบบนี้ โห สวยนะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์เขาเลยนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ กว้างสบายมากๆนะคะ นั่งได้แบบทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ตรงกลางนะคะ มี ที่เก็บแก้วนะคะ แล้วก็พักแขนได้อีกนะคะ กว้างสบายจริงๆนะคะ ดูนะคะในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็น 2,000 ซีซีนะคะ 155 แรงม้า 6,500 รอบต่อนาทีนะคะ น้องแนนพาชมนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยตาสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ถ้าเป็นรถที่ชนมาหรือว่าเปลี่ยนมานะคะ ตาสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆนะคะ หรือว่ารอยน็อตเนี่ยจะไม่ใช่ รอยเดิมนะคะ แท้จากโรงงานนะคะ มันจะถูกงัดแงะเนาะแต่เพชรยนต์ของเรานะคะ บอกเลยว่า มีชื่อเสียงนะคะ อยู่มาแล้ว 21 ปีนะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอน อันนี้การันตีนะคะ หากตรวจพบเจอนะคะ ยินดีซื้อคืนนะคะ เต็มจำนวนนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ก็เป็นเดิมนะคะ จากโรงงานมาแน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวน้องแนนพาชมนะคะ ห้องสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ เบาะนะคะ ด้านหลังสามารถพับได้เดี๋ยวแนนให้ชมก่อนนะ สามารถวางของนะคะ ได้อีกเยอะเลยนะคะ นี่พับเบาะนะคะ แบบนี้กด ดึงตรงนี้นะคะ เชือกนะคะ เนี่ยสามารถพับเบาะลงไปได้อีกเลยนะคะเดี๋ยวแนนนะคะ พาดูด้านล่างว่า มียางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงให้อีกด้วยนะคะ แบบนี้ ชอบไหมคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ อยู่ติดถนนเลยหาไม่ยาก หรือว่าจะติดต่อน้องแนนนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 097-262-2796 ค่ะ สำหรับวันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ